ลองนึกภาพตามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีฮีโร่คนหนึ่งยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเลยนะ เพื่อเข้าไปเปิดโปงเรื่องที่มันเลวร้ายมากๆ พอเขาหนีออกมาถึงดินแดนที่เรียกว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพได้สำเร็จ กลับเกือบจะถูกประเทศนั้นน่ะส่งตัวไปตายที่อื่นแทน
ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มชาวจีนคนหนึ่งชื่อกวนกวน คือเขาไม่ได้มีอาวุธอะไรเลย ไม่ได้เป็นสายลับ มีแค่จักรยานคันเดียว กับกล้องที่ซ่อนไว้
แค่นั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ปั่นเข้าไปแอบถ่ายวิดีโอค่ายกักกันชาวอุยกูร์ในซินเจียง แต่พอหนีมาถึงอเมริกา ประเทศที่ประณามจีนเรื่องนี้ดังที่สุดในโลก เขากลับเจอกับฝันร้ายรอบสอง
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกเลยครับว่าทำไมอเมริกาถึงพยายามส่งพยานปากเอกคนสำคัญคนนี้ไปที่ยูกันดา
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วควรจะให้ความคุ้มครองเขาอย่างดีที่สุดเลยเนาะ
ใช่เลยครับ
เรื่องนี้พอลองเจาะลึกลงไปแล้วนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวเลย แต่มันเหมือนเราเอามีดไปกรีดให้เห็นแผลใหญ่ในระบบราชการของอเมริกาเลยค่ะ
หมายถึงว่ามันมีความขัดแย้งกันเองในระบบเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือเหมือนมือซ้ายกับมือขวาทำงานสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลย คือปากก็ประณามเรื่องสิทธิมนุษยชนนะ แต่พอเอาเข้าจริง การกระทำกลับเป็นอีกเรื่อง ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากรายงานที่ตามติดเรื่องนี้แบบเกาะขอบสนามเลย ซึ่งมันจะพาเราไปดูตั้งแต่ภารกิจสุดระห่ำของเขาในจีน ไปจนถึงการต่อสู้ทางกฎหมายที่มันพลิกไปพลิกมาอย่างไม่น่าเชื่อในอเมริกาเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่มันพีคสุดก่อนเลย ปฏิบัติการจักรยานท้าทายมหาอำนาจของเขาเนี่ยมันบ้าบิ่นขนาดไหนกันครับ คือเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ CIA หรือทหารหน่วยรบพิเศษอะไรพวกนั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ เขาเป็นแค่นักท่องเที่ยวสาย backpack ธรรมดาธรรมดานี่แหละ
โห
แต่น่าจะเป็น backpacker ที่ใจกล้าที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะ ตอนนั้นคือปี 2021 รัฐบาลจีนกำลังโฆษณาไปทั่วโลกว่า ไอ้ค่ายปรับทัศนคติที่เคยมีปัญหาในซินเจียงเนี่ยปิดไปหมดแล้วนะ ทุกคนได้กลับบ้านไปใช้ชีวิตปกติแล้ว
ซึ่งเขาไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ กวนๆไม่เชื่อ เขาเลยอยากจะไปเห็นด้วยตาตัวเอง
แล้วเขาก็เลยปั่นจักรยานเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกเรียกว่าเป็นรัฐตำรวจที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ภาพมันน่ากลัวมากนะ คือมีกล้องวงจรปิดแทบจะทุก 200 เมตร ป้อมตำรวจทุกหัวมุมถนน แถมยังมีการสแกนใบหน้าคนเดินถนนตลอดเวลาอีก การที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะแอบเอากล้องเข้าไปถ่ายวิดีโอในนั้นได้นี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
มันคือภารกิจที่ถ้าพลาดนิดเดียวก็คือจบเลยค่ะ แต่เขาก็ทำสำเร็จ ผลลัพธ์ที่ได้คือวิดีโอความยาวประมาณ 20 นาทีที่เขาเอามาลงใน YouTube แล้วมันก็กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกทันที
ครับ
ความสำคัญของมันคือ มันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เถียงไม่ออก ไม่ใช่แค่คำบอกเล่าลอยๆอีกต่อไป มันคือภาพที่ทุกคนเห็นได้ด้วยตาตัวเองเลยว่าคำโกหกของรัฐบาลจีนมันเป็นยังไง
ในวิดีโอนั่นมีอะไรที่มันเด็ดขนาดนั้นครับ ที่ทำให้มันทรงพลังจนรัฐบาลจีนต้องเต้นเลย
อย่างแรกเลยคือความฉลาดในการใช้เครื่องมือค่ะ เขาใช้ Baidu Map
Baidu Map แอปแผนที่ของจีนเองเลยอะครับ
ใช่ค่ะ ของจีนเองเลย เพื่อพิสูจน์ว่าไอ้จุดที่รัฐบาลบอกว่าเป็นที่ดินว่างเปล่าในแผนที่น่ะ ความจริงแล้วมันคืออะไร
โอ้โห ใช้แผนที่ของเขาเองมาจับโกหกเขาเลยเหรอครับ นี่มันตบหน้ากันกลางสี่แยกชัด
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วภาพที่เขาถ่ายมาได้อะมันไม่ใช่ภาพเบลอๆไกลๆเลยนะ เขาปั่นจักรยานเลียบไปตามกำแพงสูง ให้เราเห็นแบบจะๆเลยว่า มีทั้งหอคอยสังเกตการณ์มีรั้วไฟฟ้าแรงสูง
ๆ อืม
แล้วก็มีป้ายโฆษณาชวนเชื่อของพรรคคอมมิวนิสต์ติดอยู่เต็มไปหมด มันคือภาพของคุกดีๆ นี่เอง และที่สำคัญที่สุดคือ ในคลิปนะคะ มันมีจังหวะหวาดเสียวที่เขาเกือบจะโดนตำรวจจับได้หลายครั้ง
เหรอครับ
ค่ะ เขาต้องแกล้งทำเป็นนักท่องเที่ยวหลงทาง ปั่นจักรยานไปถามทางตำรวจบ้าง หรือบางทีก็ต้องแอบถ่ายผ่านรูเล็กๆ ในกระเป๋าเป้ที่สะพายอยู่
โอ้โห
ซึ่งมันยิ่งทำให้คนดูรู้สึกได้เลยว่า ทุกวินาทีที่เขาถ่ายทำอยู่นั้นมันเสี่ยงตายขนาดไหน
พอวิดีโอนี้ออกมาเขาก็กลายเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของรัฐเลยสิครับ การอยู่ในประเทศจีนต่อก็คงเป็นไปไม่ได้แล้ว
เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เขากลายเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของกระทรวงความมั่นคงแห่งรัฐ หรือ MSS ของจีนทันที และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการหนีครั้งใหญ่ ที่สะท้อนปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากในหมู่คนจีนรุ่นใหม่ตอนนี้ที่เขาเรียกกันว่ารุ่นเสวีย
รุ่นเสวียหรือศาสตร์แห่งการหนีใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าเป็นเทรนด์ของคนหนุ่มสาวจีนที่ไม่พอใจระบอบการปกครอง แล้วก็พยายามหาทางหนีออกจากประเทศกัน
ใช่ค่ะ มันคือแนวคิดที่ว่าถ้าเปลี่ยนประเทศไม่ได้ ก็เปลี่ยนประเทศที่ตัวเองอยู่ซะเลย ซึ่งเส้นทางการหนีของกวนกวนก็ลำบากมาก เขาต้องเดินทางข้ามหลายทวีป ผ่านป่าเขาลำบากสารพัดเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่เขาฝันไว้
ซึ่งจุดหมายนั้นก็คืออเมริกา ดินแดนแห่งเสรีภาพ ในหัวของเขาตอนนั้นคงคิดว่า ฉันรอดแล้วแน่ ๆ เพราะอเมริกาเป็นประเทศที่ออกมาพูดเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในซินเจียงเสียงดังที่สุด
อืม
เขาคงคิดว่าพอไปถึงเนี่ย เจ้าหน้าที่ต้องต้อนรับเขาอย่างดีในฐานะพยานปากเอกคนสำคัญที่เอาหลักฐานชิ้นโบแดงมาให้
นั่นคือภาพฝันค่ะ แต่ความจริงที่เขาเจอมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ยังไงครับ
แทนที่เขาจะได้เจอกับเจ้าหน้าที่ CIA หรือกระทรวงการต่างประเทศเพื่อมอบข้อมูลเชิงลึกที่เขามี คนที่มารอต้อนรับเขากลับเป็นเจ้าหน้าที่ ICE หรือหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากร
อ้าว
แล้วเขาก็ถูกจับใส่กุญแจมือ ส่งตัวเข้าไปอยู่ในศูนย์กักกันผู้อพยพทันทีเลย
เฮ้ย
มันคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายบทใหม่ ในดินแดนที่เขาคิดว่าปลอดภัยที่สุดค่ะ
ผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ ประเทศที่ประณามจีนอยู่ทุกวัน กลับทำแบบนี้กับพยานคนสำคัญที่สุดเนี่ยนะ มันเกิดอะไรขึ้นในระบบกันแน่ครับ ทำไมถึงคิดจะเนรเทศเขา แล้วทำไมต้องเป็นยูกันดา มันเป็นตัวเลือกที่แปลกประหลาดมาก
คำตอบมันอยู่ในเขาวงกตของกฎหมายคนเข้าเมืองอเมริกาค่ะ มันซับซ้อนแล้วก็มีช่องโหว่เยอะมาก อย่างแรกเลยนะคะ ในทางเทคนิคแล้วเขาถูกจัดว่าเป็นผู้เข้าเมืองผิดกฎหมาย
อ๋อ เพราะเขาข้ามพรมแดนมาจากเม็กซิโกโดยไม่มีวีซ่า
ใช่ค่ะ ซึ่งไม่ว่าเหตุผลเบื้องหลังจะยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่สำหรับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการแล้วเนี่ย กฎข้อแรกคือเขาทำผิดกฎหมายคนเข้าเมือง
แค่เพราะข้ามแดนมาผิดวิธี เลยกลายเป็นว่าเรื่องราวเสี่ยงตายทั้งหมดของเขาไม่มีความหมายเลยเหรอครับ
ในเบื้องต้นมันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็มาเจอกับประเด็นที่ 2 คือ ภาระการพิสูจน์ ในระบบกฎหมายของอเมริกาเนี่ย คนที่ขอลี้ภัยต้องเป็นฝ่ายพิสูจน์ให้ศาลเห็นเองว่าจะถูกประหัตประหารหรือถูกทำร้ายถึงชีวิต ถ้าถูกส่งตัวกลับประเทศ
ครับ
ซึ่งถึงแม้กรณีของกวนกวนมันจะชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจน แต่ในทางปฏิบัติมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเอกสาร หรือการสื่อสารที่ผิดพลาดในกระบวนการได้เสมอ แล้วมันยังมีกฎที่เรียกว่า Third Country Transit Rule
กฎประเทศที่ 3
ใช่ค่ะ ที่บางครั้งอเมริกาก็ใช้เป็นข้ออ้างในการปฏิเสธผู้ลี้ภัยที่เคยเดินทางผ่านประเทศที่ปลอดภัยอื่น ๆ มาก่อน แต่ไม่ได้ยื่นขอลี้ภัยที่นั่น
โอเค พอจะเห็นภาพความยุ่งเหยิงของกฎหมายแล้ว แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมหวยต้องไปออกที่ยูกันดาล่ะครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันเป็นเหมือนตลกร้ายที่ขำไม่ออก คืออย่างนี้นะคะ ตามกฎหมายระหว่างประเทศที่เรียกว่าหลักการ non-refoulement อเมริกาจะส่งตัวกวนๆกลับไปที่ประเทศจีนโดยตรงไม่ได้เด็ดขาด
เพราะรู้ทั้งรู้ว่าส่งกลับไปก็คือส่งไปตายแน่
ถูกต้องค่ะ ทีนี้พอส่งกลับจีนไม่ได้ แต่ระบบราชการก็ไม่อยากจะให้สถานะผู้ลี้ภัยแก่เขา ทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับเจ้าหน้าที่ก็คือ หาประเทศที่ 3 ที่ยอมรับตัวเขาไปแทน
แล้วยูกันดาก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ยอมรับผู้อพยพแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ยูกันดามีข้อตกลงกับอเมริกาในการรับผู้อพยพ เพื่อแลกกับความช่วยเหลือทางการเงิน แต่นี่คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของระบบราชการอเมริกาที่ไม่มองภาพใหญ่เลย
ครับ
การส่งกวนๆไปยูกันดา มันอันตรายไม่ต่างจากการส่งกลับจีนเลยค่ะ
เพราะอะไรครับ เพราะจีนมีอิทธิพลในแอฟริกาเยอะเหรอครับ
เยอะในระดับที่เรียกว่าน่ากลัวเลยค่ะ ตอนนี้จีนคือผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในยูกันดา ผ่านโครงการ Belt and Road
อ๋อ
ถนนหนทาง เขื่อน ไฟฟ้า โครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญของยูกันดาส่วนใหญ่มาจากเงินกู้ของจีนทั้งนั้น ประเทศที่เป็นลูกหนี้รายใหญ่ของปักกิ่ง
มันก็ไม่ต่างอะไรกับการส่งอ้อยเข้าปากช้างเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนกับว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้จีนทางอ้อมเลยนะ แค่ไม่ต้องลงมือเอง
ครับ
เพราะมันเชื่อมโยงโดยตรงกับสิ่งที่เรียกว่า การปราบปรามข้ามชาติ หรือ transnational repression
อืม
รัฐบาลจีนมีประวัติโชกโชนในการส่งเจ้าหน้าที่ลับไปอุ้มผู้เห็นต่างที่หนีไปอยู่ต่างประเทศ หรือไม่ก็ใช้อำนาจทางเศรษฐกิจและการทูต ไปบีบให้รัฐบาลประเทศนั้นๆ จับตัวคนส่งกลับมาให้
โห
การส่งกวนกวนไปยูกันดา จึงแทบจะเท่ากับเป็นการส่งมอบตัวเขาให้ตำรวจลับจีนแบบอ้อมๆ มันคือการผลักเขาไปสู่ความตายที่อาจจะช้ากว่าหน่อย แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็ไม่ต่างกัน
ฟังดูแล้วสิ้นหวังมากจริง ๆ ครับ เหมือนกับว่าเขาหนีเสือปะจระเข้ชัดๆ แต่โชคดีที่เรื่องนี้มันมีจุดเปลี่ยน ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องมันจะพลิกได้ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะถูกส่งไปที่อันตรายแน่ ๆ แล้ว แต่อยู่ๆสหรัฐก็กลับลำ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ยักษ์ใหญ่อย่างรัฐบาลสหรัฐต้องยอมถอยครับ
มันเกิดจากพลังของสองอย่างที่เข้ามาพร้อมกันพอดีค่ะ อย่างแรกเลยคือแรงกดดันจากสื่อและสาธารณชน พอเรื่องนี้มันแดงขึ้นมา สื่อใหญ่อย่าง Wall Street Journal รวมถึงองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆ ก็พร้อมใจกันประโคมข่าวนี้อย่างหนัก
ครับ
มันเกิดเป็นคำถามตัวใหญ่ ๆ ส่งตรงไปถึงทำเนียบขาวและกระทรวงการต่างประเทศว่า นี่พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ ปากก็ประณามจีนเรื่องซินเจียงทุกวี่ทุกวัน แต่ลับหลังกลับกำลังจะเตะพยานคนสำคัญที่สุดที่คุณมีทิ้งไปเนี่ยนะ
เหมือนกับว่าพอเรื่องมันดังขึ้นมา ความย้อนแย้งของการกระทำกับคำพูด มันก็ตบหน้าดัง ๆ จนทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ ความย้อนแย้งนี้มันชัดเจนเกินกว่าที่รัฐบาลจะเพิกเฉยได้ แล้วในขณะเดียวกันพลังที่สองก็เข้ามาเสริมนั่นคือ การต่อสู้ทางกฎหมายที่เข้มข้นขึ้น
อ๋อมีทีมทนายเข้ามาช่วย
ใช่ค่ะ ทีมทนายความด้านสิทธิมนุษยชนที่เข้ามาช่วยทำคดีนี้ พวกเขาใช้เครื่องมือทางกฎหมายที่สำคัญมากอย่างอนุสัญญาต่อต้านการทรมานหรือ CAT มาสู้ในศาล โดยให้เหตุผลที่หนักแน่นว่ายูกันดาไม่ใช่ประเทศที่ 3 ที่ปลอดภัยสำหรับศัตรูของรัฐบาลจีนอย่างแน่นอน
ครับ
การที่รัฐบาลสหรัฐยอมถอยในที่สุดมันก็เหมือนกับการยอมรับไกลๆว่าแผนนี้มันผิดพลาดทั้งในแง่ของมนุษยธรรม และในแง่ของยุทธศาสตร์จริง ๆ
ซึ่งการยอมถอยครั้งนี้มันเหมือนไม่ได้จบแค่ที่กวนกวนรอดพ้นจากการถูกเนรเทศ แต่มันไปสะกิดแผลใหญ่บางอย่างในระบบของอเมริกาเองด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เรื่องนี้มันเหมือนกระจกที่ส่องให้เห็นรอยร้าวขนาดใหญ่ในระบบราชการอเมริกันเลย มันน่าเหลือเชื่อมากที่หน่วยงานหนึ่งของรัฐบาลสหรัฐ ดูเหมือนจะไม่คุยกับอีกหน่วยงานหนึ่งเลย
เหมือนมือซ้ายไม่รู้ว่ามือขวากำลังทำอะไรอยู่
มันคือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่าระบบราชการที่ไร้หัวใจหรือ bureaucracy without soul โดยเฉพาะหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอย่าง DHS หรือ ICE เนี่ย ภารกิจหลักของเขาคือการทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
ครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่ระดับล่างที่ทำเรื่องเนรเทศ กวนกวนก็เป็นแค่หมายเลขคนต่างด้าว AXXXXX1 ที่ต้องจัดการตามขั้นตอน
ไม่ได้ถูกมองในฐานะวีรบุรุษ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ถูกมองในฐานะวีรบุรุษผู้เปิดโปงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เจ้าหน้าที่คนนั้นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซินเจียงคืออะไร หรือมีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ยังไง นี่คืออันตรายของระบบที่แต่ละส่วนทำงานแยกขาดจากกัน
อืม
ขาดการบูรณาการข้อมูลค่ะ
แล้วมันก็ดันมีอีกปัจจัยเข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงไปอีก ก็คือช่วงหลังๆ นี้มีคนจีนอพยพเข้าอเมริกาเยอะมากเป็นประวัติการณ์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นพายุอีกลูกที่ซัดเข้ามาพอดีในช่วงปี 2023-2024 เนี่ย มีปรากฏการณ์ที่ชาวจีนหลายหมื่นคนหนีออกจากประเทศแล้วหลั่งไหลข้ามพรมแดนสหรัฐเม็กซิโก
โห เยอะมากนะครับ
เป็นตัวเลขที่สูงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้รัฐบาลอเมริกาพยายามจะสกัดคลื่นมนุษย์นี้อย่างหนัก โดยใช้นโยบายที่เข้มงวดแบบเหวี่ยงแห
อ๋อ
คือใช้กฎเกณฑ์เดียวกันกับทุกคนเพื่อความรวดเร็วในการจัดการ ซึ่งโชคร้ายก็คือผู้ลี้ภัยทางการเมืองตัวจริงอย่างกวนๆ ก็เลยติดร่างแหของนโยบายนี้ไปด้วย
เขากลายเป็นแค่หนึ่งในสถิติที่ต้องถูกจัดการไป
ใช่ค่ะ มากกว่าที่จะถูกมองเป็นกรณีพิเศษที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและละเอียดอ่อน
พอมองย้อนกลับไปทั้งหมดนี่การเดินทางของเขามันเหลือเชื่อจริง ๆ นะครับ จากความกล้าหาญที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อคุณค่าที่ประเทศนั้นป่าวประกาศ แต่พอไปถึงกับถูกมองเป็นแค่ตัวเลขในเอกสาร มันบั่นทอนความศรัทธาเหมือนกันนะ
ลำของอเมริกาในครั้งนี้จึงมีความหมายที่ใหญ่กว่าแค่การช่วยชีวิตคนคนเดียวแต่มันคือการกู้ชื่อเสียงของตัวเอง
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นคือการรักษาความหวังให้กับขบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทั่วโลกที่กำลังจับตาดูอยู่
ว่าถ้าพวก
เขากล้าเสี่ยงชีวิตลุกขึ้นสู้แล้วหนีออกมาได้
โลกเสรีจะโอบรับพวกเขาจริง ๆ หรือเปล่า และมันยังเป็นการตอกย้ำความน่าเชื่อถือของหลักฐานที่เขาเสี่ยงชีวิตไปหามาด้วยใช่ไหมครับ การที่รัฐบาลสหรัฐยอมให้เขาอยู่ต่อในท้ายที่สุด มันก็เหมือนเป็นการรับรองโดยปริยายว่า สิ่งที่เขาถ่ายมานั้นเป็นเรื่องจริง และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันเป็นการยืนยันความชอบธรรมให้กับภารกิจของเขาโดยอัตโนมัติเลย ถ้าวันนั้นอเมริกาส่งตัวเขาออกไป มันก็ไม่ต่างอะไรกับการบอกชาวโลกไกลๆว่าหลักฐานของเขาไม่มีน้ำหนักพอแต่วันนี้พวกเขาเลือกที่จะเก็บเขาไว้
อืม
นั่นคือการยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในซินเจียงเป็นเรื่องจริงจัง และหลักฐานชิ้นนี้มีความสำคัญในเวทีโลก
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันไม่ได้จบแค่การรอดพ้นจากการเนรเทศของคนคนหนึ่งจริง ๆ ครับ แต่มันได้ทิ้งคำถามที่ใหญ่มากๆไว้ เป็นบททดสอบศีลธรรมของโลกตะวันตกเลย
ใช่ค่ะ มันทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้คิดต่อว่า หลักการสิทธิมนุษยชนที่ชาติตะวันตกยึดถือและประกาศก้องไปทั่วโลกนั้น แท้จริงแล้วเป็นคุณค่าสากลที่พร้อมจะปกป้อง แม้ว่าจะต้องเจอกับความยุ่งยากซับซ้อนทางกฎหมายภายในหรือไม่
หรือว่ามันเป็นเพียงวาทกรรมทางการทูตที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือโจมตีคู่แข่งทางการเมือง แต่ก็พร้อมที่จะถูกโยนทิ้งไปทันที เมื่อมันขัดกับกฎระเบียบอันแข็งทื่อของตัวเอง
เรื่องราวของกวนกวนเป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดค่ะว่า การต่อสู้เพื่ออิสรภาพนั้น บางทีมันอาจจะไม่ได้จบลงที่ชายแดน แต่มันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นในห้องพิจารณาคดีของดินแดนที่ได้ชื่อว่าเสรีที่สุดในโลกก็เป็นได้